ผู้อำนวยการเขตการศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1เผยผลสอบผู้อำนวยการและครู 3 คน เข้าสอบครูผู้ช่วย มีความผิด 3 มูลเหตุ ไม่ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาว่าต้องการสอบ ปิดบังสถานะใบสมัครสอบ และขัดคำสั่งห้ามเปิดติวเตอร์ สั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยต่อ ราคาเนื้อหมูในตลาดสดเทศบาลนครเชียงรายพุ่งสูงขึ้น ทะลุกิโลกรัมละ 170 บาท เกินราคาควบคุมที่กำหนดกิโลกรัมละ 150 บาท เจ้าของเขียงอ้าง ฟาร์มเลี้ยงบอกอากาศร้อน หมูไม่กินอาหาร โตช้า อาจปรับขึ้นอีก ส่งผลให้ยอดขายหน้าเขียงลดลงกว่าครึ่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ตรังเผย ปีนี้ไทยพบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 เสียชีวิตแล้ว 24 คน ส่วนใหญ่เป็นคนในภาคเหนือ ที่ตรังขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อ 50 คน เป็นกลุ่มคนวัยทำงานอายุ 25-30 ปี แนะป่วยมีไข้ไอเกิน 2 วันควรพบแพทย์